นานแค่ไหนคะคุณหมอคะ
การเจาะรักษาโดยทั่วไปก็ประมาณประมาณ สามถึงห้าหก นาทีนะครับ แล้วแต่ความยากง่ายของแต่ละรายนะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มีรายไหนไหมคะที่เป็นนิ้วล็อกทั้ง สิบ นิ้วหรือว่า ห้า นิ้วเลยเนี่ยค่ะคุณหมอคะ
มีมีหลายคนที่เป็นถึง แปด นิ้ว เก้า นิ้ว สิบ นิ้วก็มีนะฮะแต่ว่าคือทยอ้ยเป็นปีนี้
โอ
สองนิ้วนี้
ค่ะ
ปีหน้านิ้วนี้ อีกปีนึง แล้วอีก สาม เดือน สี่ เดือนเป็นอีกนิ้วหนึ่งนะมันก็ทยอยกันมาจนจน
ค่ะ
แปด เก้า นิ้วก็มี บางคนทิ้งไว้จนมือทั้งมือกำไม่ลงเป็นทีเดียว
ค่ะ
ห้า นิ้วก็มีนะก็รักษาพร้อมกันได้ ถ้าโดยวิธีการเจาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายในการที่มาผ่าตัด
ครับ
โรคนิ้วล็อกนี่
คือโรคนิ้วล็อกนี่สำหรับในในโรงพยาบาลของรัฐบาลก็ประมาณประมาณสี่ สี่พัน บาทนะฮะ
ค่ะ
โดยประมาณ สี่พัน บาทนะฮะแต่ถ้าถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนอาจจะตั้งแต่หมื่น หมื่นห้าเป็นถึง สองหมื่น นะฮะหรือ ห้าหกพัน ก็แล้วแต่แล้วแต่จะแล้วแต่โรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ คุณหมอคิดว่าวิธีการที่คุณหมอคิดค้นขึ้นมา แล้วก็รักษาให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคนิ้วล็อกเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ดีกว่าวิธีการอื่นๆในการรักษายังไงอะคะคุณหมอคะ
คือคือจะไม่บอกว่าดีกว่าแต่สำหรับผมผมผมมั่นใจว่าดีนะครับเพราะนั้นแล้วแต่ความถนัดของแพทย์ว่าแพทย์ฝึกมาทางด้านการเปิดมีดผ่าการเปิดมีดผ่าก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่ามันได้มองเห็นนะครับแต่ถ้าจะเจาะมันต้องมีความชำนาญแล้วก็สามารถที่จะคลำพยาธิสภาพได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วสามารถจะตรวจเช็คได้ว่ามันหมดมันเกลี้ยงมันถึงจะได้ประโยชน์เต็มที่ครับ
ค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยได้ผ่าตัดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอ
ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยสามารถใช้มือในการจะไปหิ้วของหรือว่าทำภารกิจอะไรในชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยไหมคะ
คือคนที่เจาะไปแล้วนะฮะหลังการผ่าตัดเนี่ยก็อยากให้ยกมือสูงไว้สักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดมันซึมแผลจะได้รอบๆแผลที่เจาะจะได้ไม่เขียวนะครับ
ค่ะ ยกมือสูงๆไว้
ยกมือสูงไว้อย่างเงี้ยยกมือวางที่บ่าอย่างเงี้ยนะสักสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็วันรุ่งขึ้นเราก็ให้คนไข้ทำงานได้ปกติละ
อ๋อแบบนี้ ค่ะ
แต่สำคัญคือมือต้องแห้ง
ค่ะ
แผลเนี่ยมีรูเล็กๆแต่ว่าอย่าให้เอามือไปยุ่งกับน้ำถ้าน้ำพาเชื้อโรคเข้าไปทำให้ติดเชื้อได้นั้นต้องระมัดระวัง
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นการที่ปิดแผลเอาไว้แล้วห่อผ้าเอาไว้ เป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยงั้นก็เป็นความปลอดภัยที่ผิวหนังมันก็ติดกันแล้วนะไอ้รูมันก็ปิดมันก็ปลอดภัยเรื่องของการติดเชื้อ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าการติดเชื้อจากการที่เปิดแผลมีดผ่าตัดเนี่ยเป็นสิ่งที่ รุนแรงที่สุดนะฮะเพราะว่ามันเป็นรูเล็กๆแล้วเข้าไปในเชื้อโรคมันไม่มีทางออกมันก็จะกระจายอยู่ในมือนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นทางที่ดีอย่าให้ถูกน้ำ
ค่ะ
แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ทำงานได้ปกติ
ห้าถึงเจ็ด วันก็คือว่าให้หลีกเลี่ยงไกลจากน้ำก่อน
ครับ ครับ
แต่หลังจากนั้นก็ใช้ได้ตามปกติ
ครับครับ ใช้งานได้ปกติแต่ในระยะ
อ๋อ
สามสี่ เดือนแรกก็อย่ารุนแรงไปกำกระแทกมันเพราะทำให้มันช้ำมันอักเสบมันบวมได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ให้โดนน้ำ แล้วเรื่องของอาหารการกินล่ะคะ
ครับ อาหารการกินทานได้ปกติครับไม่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 มีข้อห้ามครับ
อ๋อ ไม่มีห้าม อ๋อค่ะ
ครับ
และหลังจากนี้ไป
ครับ
ผ่าตัดออกไปเรียบร้อยแล้วใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ครับ
โอกาสที่จะกลับมาเป็นโรคนิ้วล็อกอีกได้ไหมคะ
นิ้วนิ้วที่ทำไปแล้วก็จะไม่เป็นนะฮะแต่ว่านิ้วเพราะว่าปลอกมันได้ตัดไปแล้วเข็มขัดมันได้ตัดไปแล้วตัวพยาธิสภาพมันหายไปแล้วนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
นิ้วอื่นๆที่ใช้งานรุนแรงมันก็ทยอยกันมาได้นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นผ่านนิ้วล็อกนิ้วหนึ่งจะไปหาอีกนิ้วหนึ่งไม่ใช่นะฮะมันนิ้วใครนิ้วมันมีแต่ละปลอกของมันนะครับ
ค่ะ วิธีการดูแลรักษาตัวเองล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ควรให้รู้จากโรคนิ้วล็อกก่อนแล้วก็จะได้คิดถึงถ้าไม่คิดถึงเวลาหิ้วก็จะไม่ระมัดระวังนะครับ การหิ้วหิ้วให้เต็มฝ่ามือนะอย่าใช้นิ้วเกี่ยว นะครับถามว่าถ้าเป็นถุงเล็กๆแล้วไม่มีไม่สามารถที่จะใช้หิ้วในฝ่ามือได้ก็รวมใส่ถุงเล็กใส่ถุงใหญ่แล้วถุงใหญ่หิ้วมันก็อยู่ในฝ่ามือเอาผ้าขนหนูเอากระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้มาลองเอาไว้นะนะหรืออุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์ป้องกันนิ้วล็อกเนี่ยเวลาหิ้วถุงพลาสติกให้หิ้วอยู่ในในในปลอกยางอันเนี้ยแล้วก็เป็นด้ามจับเพราะว่าพฤติกรรมคนไทยเนี่ยหิ้วถุงพลาสติกมากแล้วบ้านเราผลไม้ถูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าโลร้อยสี่โลร้อยนะเอามาสิบโลอะไรก็หิ้วกันจนนิ้วเกี่ยวอย่างเงี้ยกว่าจะถึงบ้านบางทีนิ้วเขียวเลย
<chuckles> ค่ะ
การที่เราหิ้วเนี่ยทำให้เราไปยืดไอ้เข็มไอ้เส้นเอ็นแต่ละเส้นเนี่ยมันมาจากกล้ามเนื้อซึ่งเราใช้ในการที่จะงอมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันมีเข็มขัดอยู่ นะแล้วแต่ละนิ้วมันจะมีปลอกหุ้มอยู่การที่เราไปหิ้วเกี่ยวมันนะมันไปยืดไอ้เข็มขัดเข็มขัดมันเหมือนหนังสติ๊กมันโดนยืดยืดไปบ่อยๆมันก็เสียความยืดหยุ่นทีนี้มันก็จะแข็งตัวแข็งตัวทีนี้ไม่ยืดละ
ค่ะ
ทีนี้ก็ไม่ยอมให้มันผ่านละก็เป็นอุปสรรคทำให้เกิดอาการสะดุด
อ๋อ ค่ะ
อาการกระเด้งอาการล็อกอาการกำไม่ลงเนี่ยเป็นอาการที่ตามลำดับมานะครับเพราะฉะนั้นป้องกันก็คือเรื่องของการหิ้ว
อืม
สำหรับอาชีพบางอย่างที่ป้องกันไม่ได้ เช่น ทำสวนแล้วก็ใส่ถุงมือ
ค่ะ
ตัดกิ่งไม้ขุดดินใส่ถุงมือนะฮะแล้วก็ทำเป็นพักๆอย่าฝืนถ้ารู้สึกมันเมื่อยมันล้ามันตึงมากละพักสักหน่อยเปลี่ยนอิริยาบถอื่นแล้วค่อยมาทำใหม่นะบางคนต้นไม้ต้นมะม่วงที่บ้านออกลูกนะฮะต้นมะม่วงออกลูกเขาก็ฟันต้นไม้อย่างไรฟันมีกี่ต้นก็ฟันอย่างไรวันรุ่งขึ้นมือระบมเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
มันก็บวมก่อน บวมเสร็จแล้วมันก็กลับมาหดรัดหดรัดหดรัดอีกสักสองเดือนนิ้วล็อกมาละ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นคือทยอยตัดอย่าตัดทีเดียวเยอะๆนะแล้วใช้เครื่องทุ่นแรงเวลาไปช้อปปิ้งใช้รถเข็นรถลากให้มากที่สุด นะ แล้วแทนที่จะใช้ใช้มือหิ้วถุง
ค่ะ
ไปตลอดทางไปจ่ายตลาดซื้อโน่นซื้อนี่แล้วก็ฝากฝากไว้ก็ได้ถึงเวลาถึงเวลาก็เดินหยิบไม่ต้องหิ้วตั้งแต่ซื้อถุงแรกไปถึง
อ๋อ
ถุงสุดท้ายใช่แล้ววางแผนการซื้อเอาของเบาก่อน
ท้ายตลาด <chuckles> ค่ะ
ของหนักทีหลังถ้าเราหิ้วหนักตั้งแต่แรกเลยกว่าจะเสร็จพิธีกรรมซื้อข้าวของเนี่ยมือมันบาดเจ็บไปเยอะแล้วกลับไปใช่ครับเพราะนั้นเป็นเป็นสิ่งที่ค่อยเป็นค่อยไปสะสมขึ้น้มา
กลับบ้านไปอาจนิ้วล็อกได้ ค่ะ โอ ต่อไปแบบนี้เวลาก้อยไปซูเปอร์มาร์เก็ตก้อยจะไม่เลือกแล้วนะ
ครับ
หิ้วตะกร้า
ครับ
ไม่เอา เอาเป็นรถเข็นแทนนะช่วยผ่อนแรงเราได้
ฮะรถเข็นถูกต้องครับอันนั้นเป็นนะครับ
ค่ะ
ห้างบางห้างนี่เป็นรถเข็นไม่มีถุงให้ห้างบางห้างมีถุงถ้ามีถุงมีโอกาสเป็นนิ้วล็อกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างพนักงานออฟฟิศอะค่ะที่ต้อง ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ต้องอยู่กับเมาส์ตลอดเวลาแบบนี้มีโอกาสเป็นนิ้วล็อกได้ไหมคะ
เออ จริงๆการอยู่กับคอมพิวเตอร์ไม่เป็นทำให้เป็นนิ้วล็อกนะฮะแต่ว่าจะมีอีกโรคหนึ่งคือโรคที่พังผืดที่ข้อมือมันหดรัดแล้วก็ทำให้มือมันตึงขึ้นแล้วก็ทำให้มือมันชาอันนั้นเป็นโรคพังผืดรัดเส้นประสาทข้อมือจะไม่เกี่ยวกับนิ้วล็อกนิ้วล็อกมักจะเกี่ยวกับการใช้มือในการที่จะกำบีบตัดต้นไม้ตัดกิ่งกิ่งไม้หิ้ว
ค่ะ ค่ะ
ขุดดินนะฮะช่างช่างทั้งหลายใช้เครื่องไขมือไขควงค้อนทุบพวกใช้พวกที่ใช้มือรุนแรงทั้งหลายมีความเสี่ยง
อ๋อ
นะครับปัจจัยของนิ้วล็อกมีสองอย่างคือความแรงกับความถี่ส่วนใหญ่แม่บ้านจะเป็นเรื่องของไม่แรงแต่ถี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถี่มากก็คือกิจกรรมทุกอย่างใช้มือหั่นสับโขกเตรียมหิ้วนะมันแม่บ้านนี่เป็นอย่างนี้หมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยไหมคะ ถึงโรคนิ้วล็อกเนี่ยค่ะ รวมไปถึงการดูแลรักษาตัวเองไม่ให้เป็นโรคนี้อะค่ะ คุณหมอคะ
ครับก็ให้คิดถึงนะฮะคิดถึงแล้วก็ใช้มือให้ระมัดระวังใช้มืออย่างมีสตินะครับแล้วก็ใช้เครื่องทุ่นแรงในการที่จะหิ้ว ในการที่จะกำบีบเครื่องมือทั้งหลายนะฮะแล้วก็มีระยะพักให้มือบ้างนะครับ
ค่ะ ก็ได้ทราบวิธีการดูแลมือของเรานะคะ ให้ปลอดภัยและห่างไกลจากโรคนิ้วล็อกแล้วนะคะ ก็ต้องดูแลมือไม่ให้ใช้งานอย่างหักโหมค่ะ วันนี้ช่วง Healthy Talk ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณหมอ Vichai Vijitpornkul ค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยในช่วงนี้กันนะคะ ขอบพระคุณท่านมาก สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก้อยและคุณหมอวิชัยลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชินกรไกรลาศศิลปินแห่งชาติครับ
ลุงรัศมีฝ้ายเทศค่ะ
ที่มาของเพลงบุญอันตรายก็คือว่าสสสได้มอบหมายภาระหน้าที่ให้แต่งและร้องเพลงเกี่ยวกับเรื่อง การทำบุญที่มีเบียร์มีเหล้าจากประสบการณ์ที่ร้องเพลงไปตามต่างจังหวัดก็ได้มองเห็น เหตุการณ์ต่างๆเช่น การทำบุญมีเหล้ามีเบียร์มาเลี้ยงกันกินเหล้ากินเบียร์กันแล้วก็ไปก่อความเสียหายให้กับตนเองทรัพย์สินเงินทองของตัวเองแล้วก็ไปก่อความเดือดร้อนให้ผู้อื่นก็เลยได้นำความเหล่านั้นมาแต่งเป็นเพลงเพื่อจะเป็นภาพสะท้อนให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่าการที่ทำบุญด้วยของมึนเมานั้นมันเป็นอันตรายจึงเป็นที่มาของเพลงบุญอันตรายครับพูดถึงการทำบุญสิ่งที่มันงอกเงยออกไปก็คือการ หารายได้เข้าวัดการที่จะหารายได้เข้าวัดนั้นมักจะมีเหล้ายาปลาปิ้งเข้าไปปะปนทำให้เป็นงานที่มีทั้งบุญและไม่ใช่บุญปนกันไปด้วยครับเนื้อแท้ของการทำบุญก็คือว่าจะต้องให้เป็นบุญบริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนใครมาทำบุญบุญที่เต็มไปด้วยความเมตตาปราณีกรุณามุทิตาอุเบกขาอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อนาบุญที่แท้จริง
เนื้อแท้ของการทำบุญนะคะ บุญก็คือประโยชน์ ขอให้การทำบุญทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้ทำบุญไป ขอให้ได้ ประโยชน์กลับมาที่ตัวเราแล้วก็แก่พุทธศาสนาค่ะ
เหล้ายา
การกุศลปนเปื้อนเหล้ายา
รวย รวย อย่างนี้เขาเรียกว่ารวย แม่จ๋าเตรียมคิดไปเลย คิดเป็นลายหัวไปเลยวันนี้แน่นอน ฮะ
แล้วไม่บาปเหรอ
บาป บาปหน้าตาเป็นไงลูก ไม่ <laughs> สนใจเต็มที่ไปเลยลูก <laughs> อบต เดี๋ยวจัดของไปส่งที่บ้านวันนี้ร้านนำบุญขายส่ง รวยอย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจัดของไปส่ง เด็กๆเตรียมให้พร้อมไปบ้านอบต <laughs> ดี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 จัดจัด ต่อไปนี้นำบุญขายส่งต้องรวย รวย
เป็นชาวพุทธศาสนา มีศีลห้านำพากายใจ ศีลห้าข้อแค่พอทำได้ นานนานไปเลวไหลประจำ
นานนานไปเลวไหลประจำ
เมื่อวิเคราะห์เจาะหาความจริงมีอยู่หนึ่งสิ่งที่พาถลำสุราเมรัยในกิจกรรมพวกพ้องต้องนำมาเลี้ยงดูกัน
ต้องนำมาเลี้ยงดูกัน
ขยันขยอแล้วก็เอออวยพอเราเอาด้วยสนุกสุขสันต์เห็นเป็นเช่นนี้ทุกวีทุกวันถ่ายทอดถึงกันตั้งแต่บรรพชน
เห็นกันตั้งแต่บรรพชน
ไม่เว้นแม้งานที่ต้องการบุญสิ่งที่เราคุ้นทุกแห่งทุกคนคือเบียร์เหล้าเข้ามาปะปนงานการกุศลปนเปื้อนเหล้ายา
การกุศลปนเปื้อนเหล้ายา
บางคนเมามากรากแตกรากแตนอ้อแอเดินแอนเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วทำผิดกฎขับรถขับราติดเหล้าเจ้าพาถล่มล้มตาย
เหล้าพาถล่มล้มตาย
พิการขาแขนแสนสาหัสเคราะห์กรรมซ้ำซัดพลัดพรากเสียหายทำบุญน้ำบาปเข็ดหลาบจนตายมันผิดเป้าหมายของการทำบุญ
ผิดเป้าหมายของการทำบุญ
รักศีลแล้วมีแคล้วศีลขาดเกรงใจมิตรญาติที่มาเกื้อหนุนเลี้ยงเบียร์สุราคิดว่าได้บุญโทเจ้าประคุณบุญอันตราย
เจ้าประคุณบุญอันตราย
ผลบุญไปอยู่กับผู้ขายเหล้ารวยเอารวยเอาจนเข้าเป้าหมายร่างกายของเราเบียร์เหล้าทำลายคนกินฉิบหายคนขายเจริญ
คนกินฉิบหายคนขายเจริญคนกินฉิบหายคนขายเจริญคนกินฉิบหายคนขายเจริญ
คนกินฉิบหาย
เอออ่า
คนขายเจริญ
หังมาดูอะไรนี่มิติใหม่ของร้านเรา นำบุญสังฆภัณฑ์ <laughs> แม่ดูสิปีนี้บ้านเราเนี่ยทุกคนทำตัวน่ารักกันหมดเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่มีดื่มเหล้าดื่มสุรา <laughs> เข้าไปขายของกันดีกว่าเราเราไปไปไปลูกไปไป ไปไปที่รักจ๋า
ค่ะ มาถึงแล้วรถคันแรกนะคะในเจษฎาเทคนิคมิวเซียม รถคันนี้นี่มีจุดเด่นตรงไหนคะ
ก็คือที่รูปทรงมันด้วยค่ะ แล้วก็เป็นรถสามล้อ
อืม
แล้วก็การเปิดประตูการเบาะนั่งการเข้านั่งรถนี้จะแตกต่างกับรถทั่วไปนิดนึง
ค่ะ อ๋อใช่เพราะว่าดูแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ามันเปิดประตูยังไงค่ะ
ใช่ค่ะ คือเหมือนว่าคันนี้นะคะ เป็นรถสะสมคันแรกของคุณเจษฎาแล้วก็ยังเป็นโลโก้ของที่พิพิธภัณฑ์เราด้วยค่ะ
อ๋อคันแรกเลย อ๋อ อุ๊ยอย่างงี้มันก็ต้องมีอายุมากที่สุด
ก็ประมาณปี หนึ่งเก้าห้าห้านะคะในตอนนั้น
หนึ่งเก้าห้าห้า โอ้โฮตอนนี้ก็กี่ปีแล้วอะคะ
แต่ยังใช้ได้นะคะ
โอ้
ถึงอายุมากเก่าแก่แต่ก็ยังโอเคอยู่เดี๋ยวเราบีลองเปิดประตูรถให้ดูก่อน
โฮ สุดยอดเลยได้ๆค่ะ
นี่ค่ะ ประตูรถถ้าหลังคารถด้วย เพราะว่าคือ
อื
ถ้าเป็นยี่ห้อนี้นะคะ
ม
นี่ชื่อว่า Messerschmitt ค่ะ เป็นบริษัทเก่าที่ทำเครื่องบินรบสมัยสงครามโลก
โอ๊ยมิน่ารูปร่างหน้าตามันคล้ายๆเครื่องบิน
ในยุคนั้น คล้ายคล้ายค่ะ
ใช่ไหมคะ
ถ้าดูภายในจะแฮนด์บังคับด้วย
แฮนด์บังคับด้วยใช่ๆ
ค่ะ แล้วก็ตรงเบาะนั่ง
อ๋อเอาอย่างงี้สตาร์ตได้ไหมคะเนี่ย
เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
สตาร์ตได้อยู่ด้วย
ลองดูนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า
นี่ขนาดคันแรกนะ โอ๊ยเท่อะ <laughs>
นี่ค่ะ ดังดัง คือมันก็จะดังนิดนึงเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะค่ะคล้ายกับว่าเป็นพวกสกูตเตอร์พวกนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอุ๊ยดีเนาะเก๋อะ
แต่ว่าคันนี้ถือว่าเป็นสามล้อ แต่ว่าเร็วประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
หนึ่งร้อยกิโล
ใช่ค่ะเครื่อง
โอ๊ยไม่น่าเชื่อ
สองร้อยซีซี นั่งได้สองคนด้วยค่ะ
โอ้โฮ
แต่ว่าเวลาการนั่ง
อ๋อจริงด้วยค่ะใช่ๆๆไหน
ดึงเบาะขึ้นมาก่อน
อะชื่ออะฝนลองขึ้นได้ไหมคะ
ลองเลยค่ะ ลองเลย
อาดึงเบาะขึ้นมาเสร็จปุ๊บอาแค่จะก้าวขึ้น <laughs> ยังงงอยู่ค่ะ
ยัง ยัง ยังงงอยู่ใช่ไหมคะ นั่งค่ะแล้วก็เอาขาไปตรงเบรกคันเร่งด้านหน้า
เบรกคันเร่งด้านหน้านะคะ
ว่าต้องต้องยืดไปแล้วเอาเบาะลงพร้อมพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
อ๋อโอเค อ่ะอ่ะพร้อมพร้อม แบล็ค
แรง
เสียงดังค่ะเนื่องจากน้ำหนักตัวเยอะ
โอเคค่ะนี่ค่ะ
<laughs> เลยเสียงดังนิดนึง <laughs> โอ้ยสวยจะได้กลับบ้านไปคันนี้
ลองปิดหลังคาดูไหม
อ่ะลองลองค่ะลอง
ได้บอกว่าขับรถจริงๆต้องปิดหลังคาปิดประตูค่ะพูดผิดปิดประตู
อ้าย
คือสมัยก่อนแอร์ไม่มีค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> สมัยอ่อนสมัยก่อนนี่คือแบบไม่ต้องใช้แอร์ค่ะเพราะว่าธรรมชาติโลกเรายังดีอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้โหขับไปมีหวังแย่แน่เลยพี่บี
ค่ะใช่ค่ะ
อุ้ยสวยเนาะ
ค่ะ
เอาเลยไหมคะ แต่ว่าไม่มีใบขับขี่ <laughs> จะดีไหมเนี่ยโอเคค่ะเดี๋ยวเปิดประตูนิดนึงอ่า
ค่ะ โอเค เวลาขึ้นดึงเบาะนะคะทำ
เอาแล้วดึงยังไงอะคะ
ทำตัวเบาๆ
ทำไม่ได้
<laughs> ต้องดึงเบาะขึ้น
อะ พี่บีแย่แล้วเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกล้งแกล้งเล่นเราเล่น
อ่ะอ่ะโอเคค่ะอ่ะอ่ะอ้าวไม่ได้ไม่ได้แกล้งแล้วค่ะอันนี้ของจริงนะคะ
เราเล่นค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม เดี๋ยวฝนว่าฝนขึ้นเองดีกว่า
ง่ายกว่า
ไม่ต้องเอาเบาะขึ้นก็ได้นะคะ โอเคแม่
คือ บีลืมสาธิตตอนนั่งอะค่ะว่าเราทำยังไงก่อน
เออค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณบีสาธิตค่ะ
จริงๆคือมันลงขาคู่ค่ะลงขาคู่
อ๋อ
ดึงลงมาใช่แล้วคือ
อุ้ยดู